ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีแฟนลิเวอร์พูลทุกคนด้วยนะครับ เนื่องจากข่าวการเสียชีวิตของควีนอลิซาเบธที่สองทำให้คู่ของหงแดงที่จะเจอกับวูฟแฮมตันถูกเลื่อนออกไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ล่าสุดก็มีข่าวว่าการแข่งขันของหงแดงอาจจะต้องเลื่อนออกไปอีกคู่ โดยทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาจจะเลื่อนอีกในสัปดาห์หน้า โดยมี สาม คู่ที่อาจจะต้องเลื่อนไปเพื่อเลี่ยงพิธีของควีนอลิซาเบธที่สองและอีกหนึ่งคู่ที่เลื่อนออกไปก่อนแล้ว บี บี ซี Sport รายงานว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นอาจจะต้องเลื่อนการแข่งขันไปอีกในสัปดาห์หน้าระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายนนี้ เนื่องจากตรงกับช่วงพระราชพิธีบรมศพของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง ซึ่งเสด็จสวรรคตด้วยพระชนมายุ เก้าสิบหก พรรษาเมื่อวันที่ แปด กันยายนที่ผ่านมา โดยคาดว่างานจะจัดขึ้นเป็นเวลา สิบ วันหลังจากเลื่อนเตะทั้ง สิบ คู่ในสุดสัปดาห์นี้ไปแล้ว เพื่อแสดงความเคารพและถวายความอาลัยแก่ควีนอลิซาเบธที่สองครับ ทั้งนี้พระราชพิธีบรมศพของควีนอลิซาเบธที่สองนั้นจะจัดขึ้นที่เวสต์มินสเตอร์แอบบีพระอารามหลวงที่จัดพิธีการสำคัญของประเทศในกรุงลอนดอน ซึ่งจะทำให้กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยรักษาความปลอดภัยสำหรับดูแลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่จะลงเตะในเมืองหลวงของอังกฤษในช่วงนั้นจะมีไม่เพียงพอครับ โดยตำรวจนครบาลกำลังปรึกษากับสโมสรต่างๆ ซึ่งอยู่ในโปรแกรมที่อาจจะต้องเลื่อนการแข่งขันออกไป รวมถึงรอการยืนยันจากสำนักพระราชวังก่อนที่จะประกาศออกมาอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ โดยสำหรับคู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ลงเตะในกรุงลอนดอน และอาจจะต้องเลื่อนการแข่งขันเพื่อเลี่ยงพิธีพระราชบรมศพนั้น มีดังนี้ครับ สิบเจ็ด กันยายน สเปอร์พบกับเลสเตอร์ซิตี้ สิบแปด กันยายน เบรนท์ฟอร์ดพบอาร์เซนอล และคู่เชลซีพบลิเวอร์พูลครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ที่ประกาศเลื่อนการแข่งขันออกไปแล้วก่อนหน้านี้ ก็คือคู่ระหว่างไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเปิดบ้านพบกับคริสตัลพาเลซในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน เนื่องจากพนักงานการรถไฟวางแผนนัดหยุดงาน เพื่อประท้วงให้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของค่าตอบแทนและสวัสดิการ ทำให้จะไม่มีรถไฟวิ่งในช่วงนั้น ซึ่งการเดินทางทางรถไฟก็ถือเป็นเส้นทางการคมนาคมหลักในการเดินทางของแฟนบอลด้วยครับ ยังไงแฟนหงแดงอย่างเราก็ต้องอดใจรอโปรแกรมการแข่งขันของลิเวอร์พูลออกไปก่อนนะครับ ข่าวต่อไปมาดูบทสัมภาษณ์ที่เกี่ยวข้องกับนักเตะของลิเวอร์พูลของเราบ้างนะครับ โดยทางด้านของโรเบโต ฟิมิโนกองหน้าอาวุโสของลิเวอร์พูลนั้น ได้ออกปากชื่นชมฟาบิโอ คาวาโย แข้งน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง ว่าเจ้าตัวเป็นเด็กที่มีศักยภาพ ถ้าหากขัดเกลาตัวเองต่อไป สามารถก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักของทีมได้เลยครับ ฟาบิโอ คาวาโย มิดฟิลด์วัย ยี่สิบ ปีทำไปแล้ว สอง ประตูจากการลงเล่น หก นัด ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะยังไม่ใช่ตัวจริงในทันที แต่สิ่งที่ฟิมิโนเห็นในตัวของดาวเตะชาวโปรตุเกสรายนี้ ก็คือเพชรเม็ดงามที่รอการเจียระไน ผมคิดว่าเจ้าหนูนั่นเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเลยนะ ผมสารภาพเลยว่าเคยดูฟอร์มของน้องมันมาบ้างก่อนจะย้ายเข้ามาสู่ลิเวอร์พูล ฟีมิโน่ให้สัมภาษณ์ผ่านโอโซโก ดังนั้นผมจึงรู้สึกประทับใจวิธีการเล่นของฟาบิโอมาเป็นทุนอยู่แล้ว คาวาโยคือดาวรุ่งพุ่งแรง เขาเป็นยอดนักเตะและตอนนี้ก็เป็นรุ่นน้องคนสนิทของผม เรามีความสุขที่ได้เขามาเล่นให้กับลิเวอร์พูล และผมก็รู้ดีว่าหมอนั่นจะช่วยทีมได้อีกเพียบ ทั้งเรื่องของการแอสซิสต์ การทำประตูและบุคลิกภาพบนสนาม สำหรับฟาบิโอ คาวาโยนั้น เดิมทีเจ้าตัวเป็นเด็กชุด ยู ยี่สิบสาม ที่มีทรงการเล่นดีของฟูแล่ม จนกระทั่งการมาถึงของเฮดโค้ชอย่างมาโกซิลวา ก็ได้ผลักดันแข้งวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ให้เป็นเสาหลักของทีมเมื่อฤดูกาลก่อน โดยเจ้าตัวลงสนามไป สามสิบแปด เกมทำไป สิบเอ็ด ประตูจากทุกรายการ จนพาทีมเจ้าสัวน้อยเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามด้วยสัญญาที่จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง นักเตะตัดสินใจที่จะปฏิเสธข้อผูกมัดในคราเวนคอตเทจ แล้วมาลงเอยที่ลิเวอร์พูล โดยลิเวอร์พูลนั้นจ่ายค่าตัวไปสูงสุดที่ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์ ส่วนข่าวต่อไปก็มาดูข่าวเกี่ยวกับกองหน้าอีกรายของเราอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ โดยทางด้านของพอลเมอร์สันกูรูชื่อดังก็ได้ออกมาชี้ชัดสาเหตุที่ทำให้โมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นกำลังฟอร์มตกอยู่ในเวลานี้ พอลเมอร์สันอดีตกองกลางของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลชี้ว่าสาเหตุที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ฟอร์มตกนั้นเป็นเพราะการย้ายออกไปของซาดิโอมาเน่ปีกทีมชาติเซเนกัล มาเน่นั้นเพิ่งจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกสโมสรสุดแกร่งแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วเจ้าตัวก็กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดใหม่ด้วยนะครับซึ่งสวนทางกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่เพิ่งจะยิงไปได้เพียงแค่สามประตูกับอีกสามแอสซิสต์จากการลงเล่นแปดนัดรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ซึ่งทางด้านของพอลเมอร์สันมองว่าการที่เขาต้องขาดคู่หูอย่างมาเน่ไปก็คือเหตุผลที่ทำให้ซาลาห์ฟอร์มตกลงไปครับ โดยเมอร์สันได้กล่าวว่าแน่นอนว่าซาลาห์นั้นยังคงเป็นคนสำคัญของลิเวอร์พูลแต่ผมรู้สึกกังวลเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของเขานิดหน่อยมาเน่และซาลาห์ทำได้ดีเสมอเมื่อเล่นเคียงข้างกันแน่นอนว่าพวกเขาคอยผลักดันซึ่งกันและกันเสมอ การที่ลิเวอร์พูลขายมาเน่ออกจากทีมไปนั้นเป็นหนึ่งในเรื่องที่แย่ที่สุดที่ผมเห็นมาในช่วงหลายปีหลังและผมไม่เคยจะเบื่อที่จะพูดเรื่องแบบนี้เลย พอลเมอร์สันอดีตกองกลางของอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์ครับ ส่วนข่าวต่อไปก็เป็นอีกหนึ่งกองหน้าซุปเปอร์สตาร์นะครับอย่างเนย์ม่าร์ได้มีการพูดถึงปราการหลังสุดแกร่งของลิเวอร์พูลอย่างเวอร์จิลฟันไดเอาไว้นะครับโดยเนย์ม่าร์ดาวยิงสายแว้นของปารีสแซงต์แชร์กแมงยกย่องให้เวอร์จิลฟันไดกองหลังของลิเวอร์พูลนั้นเป็นเหมือนกับด่านสุดโหดเสมอยามที่เจอกันแต่ก็ยกให้ไคลวอลเกอร์แบ็คของแมนเชสเตอร์ซิตี้คือคนที่ผ่านยากที่สุดเท่าที่เคยเจอมา เวอร์จิล ฟานไดค์กลายเป็นตัวหลักของหงแดงหลังย้ายมาอยู่กับสโมสรด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด อย่างไรก็ดีดูเหมือนว่าในฤดูกาลนี้เซนเตอร์แบ็กในวัย สามสิบเอ็ด ปีรายนี้ฟอร์มกำลังตกลงไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามทางด้านของเนย์ม่าร์ก็ยังคงยกย่องว่าดาวเตะชาวดัตช์รายนี้เป็นคู่แข่งที่ทำให้ลำบากเสมอยามที่ต้องดวลฝีเท้ากันภายในสนาม การที่ผมต้องลงเล่นเจอกับเวอร์จิล ฟานไดค์นั้นมันเป็นเรื่องที่หนักหนา เพราะว่าในฐานะเซนเตอร์แบ็กแล้วเขาทั้งแกร่งและฉลาด เขารู้ว่าเมื่อไหร่คือเวลาที่ถูกต้องในการเข้ามาปิดช่องของคุณ และเมื่อไหร่ที่จะเข้ามาเสียบสกัดใส่ มันยิ่งทำให้ยากกว่าเดิม เขามีความเฉลียวฉลาดเป็นอย่างมาก การที่ต้องเจอเซนเตอร์ที่ฉลาดฉลาดแบบนี้ มันยิ่งทำให้พวกเราเล่นกันยากขึ้น แถมเขายังแทบจะไม่ผิดพลาดเลยด้วย แต่อย่างไรก็ตามสตาร์ชาวแซมบ้าก็ไม่ได้บอกว่าเวอร์จิล ฟานไดค์คือคู่แข่งที่หินที่สุดที่เขาเคยเจอนะครับ โดยเนย์ม่าร์ชี้ไปที่คลายวอลเกอร์ พร้อมระบุว่าเขาทั้งเร็วแข็งแกร่งแล้วก็ฉลาดอีกด้วย มาปิดท้ายกันด้วยข่าวเกี่ยวกับกองกลางกระดูกเปราะของลิเวอร์พูลอีกหนึ่งรายนะครับ อย่างนาบี้เกต้า โดยทางด้านของเดอะมิลเลอร์สื่อชื่อดังของอังกฤษก็ได้รายงานว่าลิเวอร์พูลนั้น เตรียมที่จะยื่นข้อเสนอฉบับใหม่ให้กับนาบี้เกต้า แม้มีข่าวลือเรื่องของความไม่พอใจกับโอกาสในการลงสนามของเจ้าตัวก็ตาม นาบี้เกต้ามิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ตกเป็นข่าวว่าจะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยมีข่าวว่าตัวเขารู้สึกไม่แฮปปี้กับจำนวนเกมที่ลงเล่นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาของเขา โดยลิเวอร์พูลนั้นได้ซื้อดาวเตะชาวกีนีมาจากอาร์เบไลป์ซิกเมื่อปี สองพันสิบแปด ท่ามกลางความคาดหวังเป็นอย่างสูง แต่อย่างไรก็ดีเขากลับมีปัญหาอาการบาดเจ็บและสภาพความฟิต จนไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งออกมาได้เลย โดยเกต้านั้นลงเล่นไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นัดให้กับเจอร์เก้นคล็อปทำไป สิบเอ็ด ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์รวมทุกรายการ โดยฤดูกาลนี้เขาก็ยังคงได้รับบาดเจ็บและไม่ได้ลงเล่นเลยนับตั้งแต่ศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ สัญญาของเกต้านั้นกำลังจะหมดลงหลังจากสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ซึ่งด้วยเวลาที่เร่งรัดเข้ามาแล้วทำให้เดอะมิลเลอร์คาดการณ์ว่าหงแดงนั้นจะต้องเร่งเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเขาโดยเร็วที่สุดครับ แล้วแฟนลิเวอร์พูลล่ะครับ อยากให้ทีมของเรานั้นต่อสัญญากับนาบี้เกต้าออกไปอีกหรือเปล่า หรือว่าควรที่จะปล่อยเขาออกจากทีมไป อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ